สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่เกม NFT ที่ชื่อว่า Summoner Master Legacy เกมการ์ดในตำนานอีกเกมหนึ่งของไทยครับ ที่นำมาปัดฝุ่นและอัปเกรดใหม่ให้เป็น NFT โดยคุณสามารถสร้าง deck ของคุณเพื่อนำไปต่อสู้สไตล์ Roguelite Deck Building ให้ทุกๆการเล่นมีความแปลกใหม่และสนุกอยู่เสมอ ส่วนตัวการ์ด NFT ของเขาก็มีการจัดกิจกรรมแจกอยู่เรื่อยๆนะฮะ ในวันนี้รายละเอียดตัวเกม หรือว่า Whitepaper ได้มีการประกาศออกมาแล้ว จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ เราไปย้อนคุยเรื่องประวัติการ์ด Summoner Master กันคร่าวๆก่อนละกันครับ ตัวการ์ดที่ชื่อว่า Summoner เริ่มต้นมาประมาณ 20 กว่าปีแล้วฮะ เป็นการ์ดเกมที่คิดค้นและสร้างสรรค์ระบบโดยคนไทย ซึ่งในยุคนั้นเรียกว่ามีการต่อสู้ระหว่างการ์ดเกมหลายค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Magic Gathering หรือว่าการ์ดยูกิ แต่ด้วยความที่เป็นการ์ดภาษาไทยอ่านง่าย และมีเอกลักษณ์ทั้งทางภาพและวิธีการเล่นครับ เลยสอดแทรกเข้ามาในสังคมการ์ดเกมยุคนั้นไม่ยากนักฮะ นอกจากการ์ดเกมที่เป็นการเล่นระหว่างผู้เล่นกันแล้วครับ หรือการจัดการแข่งขันโดยร้านขายการ์ดที่สะพานเหล็กเองแล้วถ้าใครจำได้เนาะตัว Summoner Master ครับยังมีการจัดเป็นทัวร์นาเมนต์แข่งขันของตัวเองในห้างสรรพสินค้ายุคแรก ๆ เลยก็ว่าได้ฮะ ที่สำคัญครับตัวของการ์ดไม่ใช่เพียงออกมาแค่ deck starter เท่านั้นนะครับ ยังมีการทยอยออกมาอีกหลากหลายเวอร์ชันครับ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบนการ์ดบางใบเพื่อให้มีความสมดุลมากขึ้น มาวันนี้ครับได้ถูกการจัดทำเป็น NFT เพื่อให้คุณสามารถสะสมการ์ดจัด deck ได้ง่ายมากขึ้นด้วยระบบบล็อกเชนสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนผ่านตลาดของตัวเกมได้ครับ โดยเกมสร้างอยู่บน chain ของ BSC ที่หลายๆคนคุ้นเคยกันเนาะ ทีนี้ส่วนของข้อมูลตัวเกมครับที่เปิดเผยออกมาใน White Paper ล่าสุดครับ NFT ของตัวเกมนี้จะมีหลักๆอยู่ 2 ตัวครับ 1 ก็คือตัวของการ์ดที่คุณสามารถสะสมนำไปเล่น หรือซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ และ 2 ครับตัวของ NFT Banner ที่ได้มาแสดงถึงความโดดเด่นของผู้เล่นแต่ละคนครับ ในส่วนของตัวการ์ดครับจะมีหลาย ๆ สิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนของรูปภาพ ดีไซน์ตัวละคร ระบบธาตุและก็ความแรงของการ์ดที่จะมาบ่งบอกถึงความหายากของการ์ดใบนั้นครับ นอกจากนั้นยังมีส่วนของขอบการ์ดด้วยเนาะถ้าใครนึกถึงสมัยก่อนก็จะเป็นแบบการ์ดฟอยล์ประมาณนี้แหละนะครับที่จะมาเพิ่มเป็นขอบทองฮะให้คุณสามารถสะสมได้เพิ่มเติมมากขึ้นครับ และส่วนของแบนเนอร์ฮะตัวนี้คืออะไรครับ ฟังก์ชันนี้เหมือนเป็นป้ายตราเนาะที่จะมาแสดงถึงความแข็งแกร่ง และประสบการณ์ในการเล่นครับ ที่จะมาเป็นรูป ตรา สี และความแรงที่แตกต่างกันเช่นเดียวกันครับ และจะมีระดับเลเวลด้วยเนาะซึ่งจะส่งผลต่อการเล่นเกมด้วยฮะ ระบบของการเล่นเกมเกมนี้ครับจะมีอยู่ 2 โหมดให้คุณเลือกเล่นครับ อันดับแรก Story Mode หรือว่าโหมดเนื้อเรื่อง ใครเคยเล่นการ์ดเกมมาก่อนครับ อย่างสมัยผมเนี่ยเรียกว่าไม่ได้สนใจตัวเนื้อเรื่องของการ์ดมากนักเนอะเพราะเรียกว่าซื้อแพ็กการ์ดมาแล้วครับ ก็แกะแล้วก็หวดกับเพื่อนเลยฮะ แต่จริงๆแล้วครับการ์ด Summoner เนี่ยเขามีเรื่องราวของตัวเกมเขาอยู่นะ ที่คุณจะสามารถมาเล่นได้ครับ โดยระบบนี้ไม่ต้องเสียค่าพลังงานในการเล่นด้วยเนาะ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาครับจะเป็นเพียงแค่ค่าประสบการณ์เท่านั้นครับ ส่วนที่2ครับคือ Challenge Mode หรือว่าระบบ PVP นั่นเอง ที่จะไปแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นไต่ rank ไต่ระดับขึ้นไปครับ ในส่วนนี้คุณจำเป็นต้องใช้ Energy หรือค่าพลังงานในการเล่นแต่ละตาครับ และมีสิทธิ์ได้รับผลตอบแทนกลับมาด้วยนะ แต่ส่วนของผลตอบแทนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันอีกทีครับ loop ของการเล่นเกมครับเขาอธิบายไว้ดังนี้ฮะมีอยู่ทั้งหมด 3 ระบบครับ ส่วนของ Run Collect แล้วก็ Load Out ครับ Run ก็คือส่วนของการเล่นเกมนั่นเองครับ ที่คุณจะเข้าไปร่วมเล่นเกมเนาะไปต่อสู้แล้วก็แข่งขันครับ เมื่อผลลัพธ์ออกมาเนี่ยตัวเกมก็จะมีการคำนวณแต้ม เพื่อไปจัด rank จัดระดับกันอีกทีหนึ่งครับ ส่วนที่ 2 ครับ Collecting and Leveling คือส่วนถัดมานะครับจาก phase run แล้วเมื่อได้รับแต้มมาแล้วครับ ก็จะไปแบ่งเป็นค่าประสบการณ์ ที่จะไปอัปเกรดส่วนของแบนเนอร์ของคุณ และแต้ม rank จะไปคำนวณส่วนของรางวัลที่คุณได้รับครับ ที่จะมีโอกาสได้รับทั้งในส่วนของ NFT และไอเทมที่เป็นการใช้ภายในตัวเกมครับ ไม่ใช่เหรียญไม่ใช่โทเค็นต่างๆนะ จะมีแค่ 2 ส่วนเท่านั้นครับ และ Load Out ครับ หรือ phase ของการเตรียมตัว ที่คุณสามารถใช้เวลาในการจัด deck ผสมการ์ดของคุณอัปเกรดส่วนต่างๆ เพื่อนำกลับไปเล่นในโหมด run ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ และเมื่อ phase run ได้เริ่มต้นขึ้นครับ คุณจะได้รับ map ที่ตัวเกมได้สร้างขึ้นมาครับสำหรับการเล่นแต่ละครั้ง โดย map เนี่ยจะมีส่งผลที่แตกต่างกันเนาะคุณจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ให้เข้ากับสถานการณ์ด้วยครับ และเมื่อการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นครับกฎง่ายๆก็คือว่าใครเลือดหมดก่อนก็แพ้ไปนะฮะ โดยชนิดของการ์ดครับจะแบ่งออกเป็น 2 แบบครับ คือ Seal แล้วก็ Mystic ถ้าใครไม่ได้คุ้นเคยนะครับ ผมอธิบายง่ายๆ ก็คือการ์ดของตัวละคร แล้วก็การ์ดเวทมนต์นั่นเองครับ ในแต่ละใบครับทางมุมซ้ายบนจะมีค่า mana หรือการเรียกใช้งานการ์ดแต่ละใบอยู่ครับ และมีส่วนของรายละเอียด skill เพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างนะฮะ ถ้าเป็นการ์ดที่เป็นตัวละครครับจะมีเพิ่มเติมส่วนต่างๆอีกครับ ฝั่งด้านล่างซ้ายมือครับมีค่าพลังโจมตีอยู่ด้วย และฝั่งด้านล่างขวามือครับจะเป็นส่วนของเลือดหรือพลังชีวิตฮะ ส่วนของ Mystic Card ครับหรือว่าการ์ดเวทมนต์เนาะก็จะแสดงมาเพียงแค่ค่าร่ายหรือว่า mana cost ครับทางมุมซ้ายบน และค่าความสามารถของการ์ดที่คุณเรียกใช้งานอยู่ทางด้านล่างเหมือนกันครับ อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเติมมาครับคือระบบ Up Level อัพค่าสกิลต่างๆของตัวการ์ดตัว Skill Tree ตรงนี้จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมกันมาอีกในอนาคตฮะ เพราะฉะนั้นครับระบบการเล่นเนี่ยผมให้คุณนึกถึงในสมัยก่อนเนาะเวลาคุณเดินไปร้านขายการ์ดก่อนครับไม่ว่าใครจะไปร้านไหนหรือว่าสะพานเหล็กก็ตามครับ ขั้นตอนแรกครับคือการเลือกซื้อการ์ดเพื่อเริ่มเล่นเกมกับเพื่อนของคุณ อันนี้เป็นเหมือนกันเลยครับที่คุณสามารถซื้อได้ผ่านทางร้านค้าของทาง Summoner Master เอง หรือว่าซื้อผ่านคนอื่นในระบบตลาดของตัวเกมก็ได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาไปเล่นเกมเนาะ มีทั้งในโหมดเนื้อเรื่องการแข่งขันครับ และมีสิทธิ์ได้รับผลตอบแทนกลับมาในรูปแบบของไอเทมและอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าเป็น NFT ที่คุณได้รับมาเนี่ยก็สามารถนำกลับไปวางขายในตลาดได้อีกเช่นเดียวกันครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันในส่วนของรางวัลของตัวเกมกันบ้างครับ แน่นอนแล้วฮะ เกมนี้เป็นเกมที่สร้างมาในคอนเซปต์ของ Play to Earn เนาะ แต่ไม่ได้ earn มาเป็นเหรียญหรือว่าโทเค็นของตัวเกมนะครับ คุณลองนึกไปถึงในสมัยเด็กอีกแล้วนะฮะ เวลาที่คุณไปเล่นกับเพื่อนครับ ถ้าคุณชนะและได้เงินมา อันนี้แสดงว่าคุณพนันกับเพื่อนหรือว่าเล่นกันแบบกินตังแล้วนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นครับสิ่งต่างๆที่คุณได้รับมาครับ นอกเหนือจาก EXP ที่คุณเอาไปอัปเกรดส่วนของต่างๆ แล้วในตัวเกมนะครับ ยังเป็นส่วนของ in-game currency ที่เป็นสกุลเงินภายในตัวเกมครับ สามารถนำไปใช้งานผ่านร้านค้าของตัวเกม ซึ่งในส่วนนี้แลกเปลี่ยนกันไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่ใช่โทเค็นเนาะเอาแล้วมันจะ earn ได้ยังไงครับ เหรียญของตัวเกมครับที่เป็น in game เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบครับ คือ Seal Fragment แล้วก็ Soul Gem ที่ได้มาจากการ burn NFT ของคุณทิ้งไปครับ ยิ่งระดับ NFT สูงมากเท่าไหร่ ยิ่งได้รับ Soul Gem กลับมามากขึ้นเท่านั้นครับ ทั้ง 2 ตัวนี้ครับสามารถนำไปใช้สุ่มแพ็กการ์ดหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือกาชาปองนั่นเองครับ และนำไปใช้งานในร้านค้าของ gem ครับเพื่อซื้อของต่างๆ ที่สามารถนำไป up level banner ของคุณได้ครับ roadmap ของเกมนี้ครับเรากำลังเข้าสู่quarter ที่ 3 ของปีนี้ฮะ ก็จะมีการเปิดเผยตัว gameplay ออกมามากขึ้นครับ ส่วนของการขายการ์ดในรูปแบบของ NFT Pre-sale ครับ และช่วงปลายปีครับ quarter ที่ 4 เกมจะเปิดอย่างเป็นทางการ ให้คุณสามารถมาดวลการ์ดมาเล่นกันได้แล้วนะฮะ ใน phase ของการขายการ์ดในที่จะมาเกิดขึ้นใน quarter ที่ 3 เร็วๆนี้ครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 2 แบบ 2 แพ็คครับ แบบที่ 1 ครับคือ Booster Pack ในแพ็คนี้จะมี NFT ทั้งหมดอยู่ 3 ใบครับ รวมกับแบนเนอร์ให้คุณสามารถไปเริ่มต้นเล่นเกมกันได้เนาะ หรือใครที่เป็นแฟนเกมนี้ครับ จะมีส่วนของ Founder Pack ที่เขาบอกว่าเป็น first ever limited NFT collection สำหรับแฟนของเกมนี้หรือคนที่อยากจะสะสมครับ โดยจะมีขายทั้งหมด 2,000 แพ็คในช่วง Pre-sale นี้ครับ ในคอลเลกชันนี้ฮะจะมีตัวละครแบบ unique 32 ตัว ที่มาจากทั้ง 4 ธาตุคือดิน น้ำ ลม และก็ไฟ อันเป็นตัวแทนของ 4 อาณาจักรครับ ภายในแพ็คนี้จะการันตีการ์ดระดับ rare ขึ้นไปแน่ๆ 1 ใบครับ อีก 2 ใบจะเป็นระดับ common เนาะรวมถึงมีโอกาสออกขอบทองมาให้คุณสะสมด้วยครับ ใครสนใจเกมนี้ครับก็อย่าลืมติดตามกันนะว่าเขาจะมาขายเมื่อไหร่ ราคาเท่าไหร่กันแน่ครับ ที่สำคัญเนี่ยเขามีกิจกรรมให้คุณร่วมสนุก เพื่อลุ้นรับการ์ด NFT แบบฟรีๆอยู่เรื่อยๆนะครับทั้งทางกลุ่ม Telegram กลุ่ม Discord หรือว่า Facebook ของทางตัวเกมครับ เราต้องมาดูกันนะครับว่าเกมการ์ดที่เคยอยู่ในวงการมาในช่วงเวลา 20 กว่าปี จะกลับมาทำเป็น NFT และสามารถเดินหน้าต่อไปได้ไกลขนาดไหนครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยส่วนตัวเนาะผมคิดว่าเขาไม่น่าจะหนีหายหรือว่า rug pull ไปเหมือนหลาย ๆ เกมแน่นอนครับ จะเป็นอย่างที่ผมพูดไว้ไหมต้องให้เวลาพิสูจน์กันแล้วเนาะ คุณล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ พิมพ์บอกผมหน่อยแล้วกันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ